ครับหลังจากเปลี่ยนจอแล้วนะครับเนี่ย จะให้ดูนะครับ ตัวนี้อาการมันมีนะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็กซ์ เจ็ดสามสี่ศูนย์ บี ที อาการนะครับ เรา กดบลูทูธเข้าไปนะครับนะครับ มันขึ้นไม่พบอุปกรณ์นะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อซ่อมกันว่า เมนูบลูทูธตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นด้วยนะครับ ปกติมันจะขึ้นมาให้เราปรับ ตั้งค่าบลูทูธเพื่อจะเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ นะครับ โอเค นะครับ ครับ ก็ สรุปก็ ซ่อมที่บอร์ดกลางนะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ นะครับ เมนูบลูทูธมาแล้ว เดี๋ยวลองเปิดเพลงดู นะครับ ตอนแรกเมนูนี้มันจะไม่มีนะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับ มาแล้ว นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ
Move ง่าย No limit เรโซนา Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Revive Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหมองคล้ำ สาม เท่า ดูผิวดู glow เรโซนาใหม่ ฮัลโหลบ้านไหน